โอ้ติดทั้งดอกแล้วก็ติดทั้งผลแน่นๆกันอย่างนี้เลยค่ะโอ้มะนาวค่ะกำลังจับผลเล็กๆค่ะต้องฉีดนะคะ ทำให้ผลสวยผลไม่ปริแตกมดแมลงไม่มากวนฉีดพ่นเลยจ้ะ และดอกก็เพียบเช่นกันจ้าติดดอกดีค่ะดอกไม่ร่วงนะคะเพื่อนๆดู โอ้โหเป็นดอกส้มโอจ้า ปลูกมะนาวไม่เคยได้กินเลยค่ะดอกสลัดหลุดร่วงแล้วก็เจอเชื้อราจากโรคแคงเกอร์เยอะมากๆค่ะแม่ก้อยใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆแล้วรดที่หน้าดินให้ชุ่มเลยนะคะช่วงที่เขาติดดอกเพื่อนๆต้อง ราดรดที่หน้าดินนะคะให้มีน้ำชุ่มชื้นที่หน้าดินทุกวันนะคะ เพราะว่าถ้าหน้าดินแห้งเนี่ยติดผลอย่างนี้นะคะผลก็สลัดค่ะถ้าติดดอกดอกก็สลัดเหมือนกันนะคะ ความชุ่มชื้นที่หน้าดินสำคัญค่ะเพื่อนๆโอ้โห มดแมลงเยอะมากๆค่ะ ดูช่วงที่พืชนะคะแตกใบแตกยอดใหม่น้องจะอ่อนแอค่ะเพื่อนๆดูโอ้มดมาไข่ไว้เพียบเลยค่ะทุกคน โอ้แถมยังมีเพี้ยด้วยนะดูเพี้ยดำก็มีค่ะทุกคน โอ้ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะช่วงนี้ต้องดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆจ้ะ กำจัดมดกำจัดแมลงมดดำมดแดง สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้แม่ก็มาแจกสูตรและวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะเร่งดอกเร่งผลเร่งการเจริญเติบโตต้นไม้ของใครไม่สวยไม่ติดดอกออกผลนะคะทำสูตรนี้เลยจ้าแถมสูตรนี้ยังกำจัดมดหนอนแมลงแบบธรรมชาติง่ายที่สุดค่ะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ ดกดกก็ลูกก็ใหญ่ใหญ่ตัวจริงเสียงจริง ลูกดกผลใหญ่อย่างนี้ดอกก็ยังเพียบค่ะโอ้โหยันยอดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยนะคะ ฉีดพ่นตั้งแต่ดอกยังเล็กๆนะคะจนผลใหญ่ก็ฉีดได้ค่ะเพื่อนๆค่ะผลจะได้สวยๆนวลๆผลใหญ่น้ำหนักดีค่ะ การเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลนะคะแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงสุดง่ายเลยค่ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะสูตรนี้เห็นผลจริงจ้าวัสดุอุปกรณ์หลักของเราครั้งนี้นะคะเป็นนมเปรี้ยวนะคะนมเปรี้ยวหนึ่งกล่องจ้าไปนะคะเป็นไข่หนึ่งฟองนะคะกะปิค่ะน้ำยาล้างจานยาล้างจานนะคะที่มีส่วนผสมของมะนาวและเกล็ดสะระแหน่ค่ะที่มีฤทธิ์ในการแอนตี้แบคทีเรียแอนตี้เชื้อรา
อันดับต่อไปค่ะเป็นน้ำซาวข้าวค่ะเร่งการเจริญเติบโตเร่งดอกเร่งผลนะคะท่านไหนไม่มีน้ำซาวข้าวใช้น้ำสะอาดธรรมดานะจ๊ะ เริ่มด้วยกันเลยจ้า อันดับแรกนะคะ เป็นนมเปรี้ยวค่ะ มีจุลินทรีย์และแลคโตบาซิลลัสค่ะ ที่ต้นไม้พืชผักต้องการ ในนมเปรี้ยวนะคะ ยังมีแคลเซียมมีฟอสฟอรัส พืชผักใบเขียวใบใหญ่ทั้งสวนจ้า ผักหวานกรอบรสชาติดีค่ะ เราใส่นมเปรี้ยวลงไปนะคะหนึ่งกล่องตามด้วยสิ่งนี้ค่ะ เป็นน้ำยาล้างจานจ้า แก้อาการพืชใบหงิกใบงอใบเหลืองใบจุดใบด่างค่ะ น้ำยาล้างจานเป็นสารจับใบ ทำให้ปุ๋ยฮอร์โมนของเรานะคะ ยึดติดกับต้นไม้ได้นาน ใส่น้ำยาล้างจานลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะเลยจ้ะคนให้เข้ากันค่ะ อันดับต่อไปค่ะก็คือกะปิเลยนะคะ เร่งราก เร่งดอก เร่งผล มีฟอสฟอรัสสูง ต้นไม้ไม่งามไม่สวยนะคะ มีอาการใบเหลืองจุดด่างค่ะ ใช้กะปิเลยจ้า แถมกะปิยังเป็นน้ำยาเร่งรากอย่างง่ายๆ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับพืชนะคะ เราใช้กะปิเลยจ้า ต้นไม้ของใครนะคะ ต้นเล็กแค่แกนไม่ติดดอกออกผลเลยค่ะแม่ก้อย ใช้กะปิเลยค่ะ สำคัญมากๆค่ะกะปิเขายังมีกลิ่นที่มดแมลงต่างๆไม่ชอบจ้า สำคัญมากๆนะคะกะปิค่ะยังแก้อาการนะคะพืชที่ติดดอกแล้วดอกร่วงค่ะแม่ขา ไม่ได้กินผลสักทีดอกร่วงประจำใช้กะปิเลยจ้า เราก็ตักกะปิเลยนะคะหนึ่งช้อนชาจ้า ละลายในน้ำอุ่นก็ได้นะคะหรือละลายในน้ำสะอาดได้เหมือนกัน แต่ครั้งนี้นะคะแม่ก้อยใส่น้ำซาวข้าวลงไปค่ะ เพื่อนๆไม่มีน้ำซาวข้าวใช้น้ำสะอาดธรรมดาได้นะจ๊ะ เราก็บี้บี้ลงไปอย่างนี้เลยค่ะ โอ้ยขอบอกว่ากลิ่นกะปินี่ดีจริงๆค่ะ น้ำยาเร่งรากที่ดีที่สุดที่ง่ายที่สุดค่ะ คือกะปิกันเลย คนให้เข้ากันแล้วจ้า กะปิละลายแล้วจ้าเราก็เทใส่ลงไปในนมเปรี้ยวเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะไข่หนึ่งฟองจ้าโปรตีนและแคลเซียมที่ต้นไม้พืชผักต้องการ แม่ก้อยพาเพื่อนๆทำฮอร์โมนไข่ที่ง่ายที่สุดไปในตัวเลยจ้า เปลือกไข่ก็ขยำใส่ลงไปด้วยนะคะตีให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งจ้า พริกมะเขือมะนาวของใครไม่ดกไม่สวยไม่ติดดอกออกผลสักทีนะคะทำฮอร์โมนไข่สูตรพิเศษสูตรนี้เลยจ้ะเทใส่ลงไปเลยจ้า สูตรนี้นะคะใส่อะไรก็ดกใส่อะไรก็สวยจ้า เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้จ้าไม่ต้องหมักทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเลยค่ะวิธีใช้ยังไงคะแม่คะวิธีใช้จ้าเราใช้สามช้อนโต๊ะ ต่อฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาดหนึ่งลิตร เราใส่ลงไปเลยจ้าสามช้อนโต๊ะค่ะ สูตรนี้เป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงแบบธรรมชาติเลยค่ะ เวลาฉีดนะคะแนะนำให้เป็นช่วงเช้าๆนะคะ แล้วก็ไปฉีดที่บนใบและใต้ใบฉีดพ่นตั้งแต่ช่วงเช้าๆก็คือตั้งแต่หนึ่งโมงเช้า สองโมงเช้า สามโมงเช้าจ้ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำซาวข้าวตามลงไปอีกค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่สิ่งนี้ลงไปด้วยค่ะอย่าลืมค่ะทุกคนค่ะนั่นก็คือน้ำยาล้างจานหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะกำจัดมดดำมดแดงเพี้ยไฟลายแดงลายขาว เพี้ยแป้งหนอนผีเสื้อหนอนถั่ว ไล่มดแมลงได้ทั้งในบ้านมดแมลงในสวนก็สิ่งนี้เลยจ้าน้ำยาล้างจานจ้า ต้นไม้ไม่งามไม่สวยเพิ่งรู้เขาทำกันแบบนี้จ้า ทำให้ ไข่หนอนแมลงต่างๆไม่สามารถฟักเป็นตัวได้ด้วยน้ำยาล้างจานเลยจ้า และสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆจ้า เราก็ใช้ค่ะหนึ่งแก้วเลยจ้า เราใช้นะคะหนึ่งแก้วผสมต่อน้ำสิบลิตรหรือยี่สิบลิตรนะคะไปราดรถหรือฉีดพ่นได้เช่นกันค่ะ แม่ก้อยมีน้ำซาวข้าวนะคะห้าลิตรนะคะแม่ก้อยก็เทใส่ไปในน้ำซาวข้าวห้าลิตรเลยค่ะ อ้าวน้ำสะอาดที่อยู่ข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะคะเป็นยี่สิบลิตรนะคะอ้าวแม่ก้อยก็แบ่งใส่ทีละครึ่งเลยจ้า เผยสูตรลับที่หลายท่านไม่รู้ พริกมะเขือมะนาวพืชผักงามมากใส่สิ่งนี้เลยค่ะ
โอ้โหใครปลูกพริกแล้วใบหงิกใบงอมากเจอเพี้ยไฟไรแดงมากัดนะคะฉีดพ่นบนใบใต้ใบนะคะฉีดพ่นเลยบนใบใต้ใบ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา ทำให้พืชของเรากลับมางามสวยอีกครั้งใบเขียวแข็งแรงจ้าด้วยสูตรนี้เลย โอ้ ฝรั่งกิมจูค่ะดอกเพียบเลยค่ะติดผลแล้วค่ะทุกคนเราก็ราดรดสูตรนี้เลยค่ะโอ้ แตกยอดแตกใบใหม่เพียบเลยค่ะราดรดสูตรนี้ที่ชายพูดเลยค่ะ ราดรดเลย เร่งดอกเร่งผลเร่งใบเร่งยอดกันอย่างง่ายๆติดผลแน่นอน ไม่ต้องรอนานค่ะราดรดเลยค่ะเพื่อนๆ เพียบเพียบ โอ้ ติดดอกเพียบผลก็ดกผลก็สวยค่ะ กำจัดมดแมลงได้ด้วยเพื่อนๆดูโอ้โห นี่ดกสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ฉีดพ่นเลยนะคะฉีดพ่นเป็นฝอยละอองเบาๆฉีดพ่นเพื่อบำรุงนะคะเราจะฉีดทุกสองสามวันได้เลยหรืออย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งอย่าขาดนะคะ สูตรนี้เป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงด้วยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย อืมดกมากดกมาก ฉีดพ่นเลยค่ะกำจัดมดแมลงได้ด้วยนะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราให้พืชเราได้เป็นอย่างดีค่ะ ปลูกทุเรียนนะคะสูตรนี้เลยค่ะเร่งใบเร่งยอดไล่มดไล่หนอนไล่แมลงป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเลยค่ะ นี่ทุเรียนค่ะใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ โอ้ ดกมาก <laughs> กิ่งเดียวนี่ดกจนกิ่งโค้งเลยค่ะเพื่อนๆโอ้พริกดกจัง ว้าวผักกินใบค่ะจากต้นเล็กๆตอนนี้โตแล้วค่ะทุกคนนี่ไล่แมลงแบบไม่ง่ายนะคะมีตะข่ายแบบนี้ก็มาป้องกันได้เลยนะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงป้องกันเชื้อราป้องกันเชื้อรานี่เน้นๆนะคะฉีดในช่วงเช้านะคะเพื่อนๆ โอ้เคล็ดลับค่ะติดดอกออกผลดี ผลสวยป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยนะคะ ฉีดพ่นเลยโอ้โหดกมากๆเพื่อนๆดู ผลเล็กๆผลเล็กๆเท่ากันไม่ขีดทีเดียวค่ะ โอ้โหระพาค่ะใบใหญ่ใบงามพืชใบใหญ่โตเร็วค่ะไม่มีอาการใบหงิกใบงอค่ะเพื่อนๆค่ะ ฉีดพ่นสูตรนี้เลยบนใบใต้ใบนะคะเนี่ยใต้ใบมันก็ก็จะช้อนอย่างนี้นะคะ ปากใบพืชอยู่ใต้ใบค่ะเพื่อนๆต้องช้อนอย่างนี้นะ ฉีดพ่นเลยถ้ามีดอกก็เด็ดดอกทิ้งนะคะไม่ว่าจะเป็นกะเพราโหระพาค่ะเด็ดดอกทิ้งเป็นประจำนะคะและเด็ดในช่วงเช้าจ้า แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยจ้าจนจบคลิปวิดีโอนะคะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะบ๊ายบายไปก่อนจ้า